ว้าววันนี้พี่ปั๊กจะมาบอกวิธีการทำกิจกรรมตั้งตี้ตีป้อม เพื่อรับฮีโร่ฟรีถาวรยกเซิร์ฟกันนะฮะ ซึ่งมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าพี่ปั๊กครับมันแชร์โค้ดยังไง และกิจกรรมเนี่ยทำยังไงมันบั๊กอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ ซึ่งจะอธิบายอย่างละเอียดเลย แล้วที่สำคัญฮะหลุด skin ใหม่ในระดับ Son of God อีกหนึ่งตัวของตัว Zata ใครเป็น main mage ตัวนี้ พี่ปั๊กต้องขอบอกว่า skin ใหม่เนี่ยโคตรเท่เลย กิจกรรมใหม่อะไรคุ้มบ้างไหมในวันนี้ก่อนที่จะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
กลับมาที่วัฒนธรรมของช่องเรา Kilopond นะครับ ที่หน้าร้านค้าแนะนำมีอะไรมาใหม่อย่างแน่นอน มุมขวาล่างนะทุกคน สิ่งที่มาใหม่คือกล่อง skin แบบ100%พิเศษ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยมันจะแบบให้เราซื้อ 99 คูปองอะแล้วเรามาต้องลุ้นอีกนะทุกคนว่าจะได้ skin Heroic Legend Ultimate หรือว่า Extreme นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยจะเป็นกล่อง 100%เลยนะ แต่ 100%ทุกกล่องก็จริง แต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มได้กล่องอยู่อีก อย่างเช่นนะฮะระหว่าง Extreme กับ Ultimate เนี่ยจะเป็น 0.2%ระหว่าง skin Legend เนี่ยจะอยู่ที่ 9.8%และ skin Heroic เนี่ยออกเยอะที่สุดก็คือ 90%และกล่องนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่าอันนี้พี่ปังไม่แน่ใจเลยนะครับ แต่น่าจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะฮะเฮ้ยถ้าใครคิดว่ามี skin Heroic Legend Ultimate คือแบบครบแล้วและค่ะ Extreme ก็ซื้อกล่องนี้ก็ไม่เสียหายอะไรเลยนะครับไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับ ที่มุมขวาล่างนะฮะเพชรคัมภีร์ขั้นสูงตอนนี้นะฮะลดราคาจาก 50 ชิ้นนะฮะเหลือจาก 300นะเหลือ 150 คูปองเท่านั้น
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
หลายคนต้องสงสัยว่าเอามาเล่นอะไรเหรอคัมภีร์แฮโรคามาน่าวงเวทแหวนอัญเชิญเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าวงเวทแหวน Extreme นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลุ้นรับ skin Extreme ได้เพียงแค่เราใช้ตัวคัมภีร์นี้แล้วถ้าใครมีเหลือแบบเยอะๆทุกคนเรียกได้ว่ารับฟรีก็ได้นะฮะกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 12 ไปจนถึงวันที่ 24 เดือน 12 นี้เท่านั้นนะครับซึ่ง rate การออกเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่โอ้โห rate การออกอยู่แค่ 0.1% เท่านั้นนะทุกคนเรียกได้ว่า rate การออกเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำเตี้ยเลียดินเลยฮะ <laughs> คือแบบต่ำมากๆเลย เดี๋ยวพี่ปักลองสุ่มให้ดูนะฮะอ๋อแล้วก็มันมีเหรียญด้วยใช่ไหมฮะว่าใช้ทั้งหมดกี่เหรียญเนี่ยแลกได้ด้วย เดี๋ยวลองสุ่มเขียนเอาหีบสระอีเนี่ยปกติเนี่ยมันจะออกแบบเนี้ยเยอะที่สุด เพราะว่า GM เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบนะฮะน่าจะออกเหรียญอ่ะหูนี่คือออกเหรียญมา2เหรียญเลยนะฮะทุกคน และ2เหรียญเนี่ยต้องขอบอกว่า skin เนี่ยมีแค่2 skin แค่ของไอริเอสตีมกับอารามเอสตีมเท่านั้นนะครับ นี่จะเป็นของไอรินะฮะซึ่งมีอยู่แล้วแหละในรหัสนี้เนี่ยก็ขาดแต่ของอารัมถ้าใครสงสัยว่าแลกที่ไหนให้มาด้านล่างซ้ายมันจะมีแลกรางวัลอยู่นะฮะใช้ทั้งหมดเนี่ย19เหรียญนะครับพี่ปักคิดว่าเราน่าใช้คัมภีร์น่าจะประมาณเป็น100คัมภีร์ถึงจะได้19เหรียญก็ใครมีคัมภีร์เหลือก็ลองใช้กันได้นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อเป็นความสำเร็จเช่นนะฮะ หัวเราะตุกคลิปเหมือนหมาบ้าเลย มาที่กิจกรรมอย่างแรกก่อนคือซาต้าบินโหดกระโดดใส่ เราจะเห็นนะฮะว่าซาต้าตรงนี้เนี่ยจะเป็น skin legend ใช่ไหมฮะทุกคน แต่จากภาพนี้ที่พี่ปักขึ้นในดูนี่จากเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟจีนของเรานั่นเองนะฮะกิจกรรมนี้จะเหมือนของเซิร์ฟไทยเลยคิดทำกิจกรรมไปเรื่อยๆแต่มันจะมีภาพหลุดมุมขวาอยู่ มันจะเขียนว่าวันที่ 24 เดือน 12 นี้กิจกรรมนี้จะเข้ามานั่นเอง ซึ่งพี่ปักก็ไม่รู้นะฮะว่า skin ใหม่ของตัวซาต้าตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาในวันนี้ของเซิร์ฟไทยด้วยหรือเปล่า ซึ่งให้เราดูจากภาพถัดไปนะฮะ skin นี้จะอยู่ในระดับของ S บวกนั่นเอง ซึ่งภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นหามุมซ้ายบนเนี่ยคือรูปหน้าของ skin ซาตานั่นเองนะครับ จะออกแนวโทนแบบสีส้มส้มเหลืองเหลืองใช่ไหมฮะ จากภาพถัดไปจะเป็นภาพของ NOXAOV New นั่นเองนะฮะ เป็นการบอกอย่างชัดเจนว่า skin นี้เนี่ยชื่อว่า Solar God หรือว่าน่าจะเป็นเทพเจ้าแห่งตัวสุริยันอะไรแบบนี้เอาง่ายๆฮะทุกคนน่าจะมีเอฟเฟกต์ skill นะครับ แล้วจากภาพถัดไปเนี่ยของเพจหนึ่งนะฮะเขาได้ทำการโพสต์บอกว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ใหม่ของตัวซาต้าชื่อว่าเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ หรือว่าสุริยันอยู่ในระดับ S บวกเหมือนกันถ้าทุกคนถามว่าเหมือน skin ไหนนั่นเหรอก็เหมือน skin ของอาเลน Sunlight God skin นี้นั่นเองนะฮะเป็นเทพเจ้าแห่งสุริยันหรือว่าเทพแห่งแสง และ skin ในเซตเดียวกันก็น่าจะเป็นของน้องอิลูเมีย skin นี้นั่นเองนะฮะเป็นเทพแห่งแสงหรือว่าราชินีแห่งแสงสว่างดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับพี่พักเลยไปสืบค้นหาข้อมูลต่อเปิดเผยว่าทางเพจเพจหนึ่งเนี่ยได้ทำการลงรูปนี้ไว้นะครับซึ่ง skin นี้เนี่ยนี่คือภาพเต็มๆแต่ยังไม่เต็มรูปแบบ แต่ให้เราสังเกตที่หน้าของซาต้ามุมขวาก่อนนะฮะนี่หน้าของซาต้าแต่ยังไม่มีเขาแต่ภาพด้านมุมซ้ายเนี่ยมีเข่ามาด้วย แล้วจากนั้นพี่ปักเลยได้ทำการไปหาภาพมาต่อ เราเลยหาภาพได้จากเพจ AOV โทคุดะนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็น skin ใหม่ของซาต้าแบบเต็มรูปแบบนั่นเอง แล้วมีเขาอยู่บนหัว แล้วเหมือนว่าเอฟเฟกต์ skill ของซาต้าเนี่ยเหมือนจะเป็นสีทองทองนะครับ skin นี้เนี่ยเขาได้ทำนายว่าจะมีในระดับตัว limited ตัวสีส้มหรือไม่ก็ legendary หรือว่าระดับ legend นั่นเอง ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าทุกคนว่า limited สีส้มเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเอฟเฟกต์ skill แล้วตัว legend เนี่ยมีแน่นอนนะทุกคนเอฟเฟกต์ skill เนี่ยโคตรเท่ใครรอ skin นี้เนี่ยเฮ้ยเราซูมไปที่กลางอกของซาต้า skin นี้เราจะเห็นนะฮะว่าสัญลักษณ์ของน้องเนี่ยเป็นรูปดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ แล้วหน้าตาของน้องออกจะดุดันไปหน่อยเฮ้ยเทพีแห่งดวงอาทิตย์ทำไมแบบ ไม่ทำร้ายแบบว่าปีศาจตัวนี้ฮะ <laughs> โคตรโกงเลย แล้วพี่ป๊อกบอกเลยนะฮะว่าเพจหลังๆเนี่ย Zata เนี่ยใครเล่นเป็นโคตรโกงจริงๆ ก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ยเรารีบมารับ skin ฟรีในหน้ากิจกรรม login รับ skin ฟรีด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่ามัน login ครบ 3 วันแล้วเราก็แค่กดรับไปตรงนี้แล้วก็กดเปิดไปเลย skin ฟรีก็มีดังนี้นะฮะแต่ถ้าใครมีครบแล้วก็แน่นอนนะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวด้านซ้ายนี้นี่คือคัมภีร์ขั้นสูงสามารถเอาไปใช้ในการลุ้นรับ skin ST เมื่อกี้ได้นะครับ แล้วต่อไปกิจกรรมใหม่เลื่อนมาที่รวมทีมรับ skin ฟรีตรงนี้จะชื่อกิจกรรมว่าตั้งตี้ตีป้อม รับ skin ฮีโร่ DC ฟรีถาวรแบบยกเซิร์ฟไปเลย ให้เรากดคลิกไปตรงนี้ พอคลิกเสร็จเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ากิจกรรมเนี่ยเหมือนว่ามันจะ bug อยู่ตรงที่มันจะสลับหัวสลับท้ายอยู่แบบนี้ตลอดเลย ไม่ว่าพี่ปักจะเข้ากับโทรศัพท์หรือว่าเข้ากับโปรแกรมเสริมน็อกเพลเยอร์อะไรพวกเนี้ยมันเป็นแบบนี้ตลอดเลย พี่ปักเลยขออนุญาตนำเสนอแบบนี้ก่อนนะครับ รูปนี้นะฮะสอนเล่นกิจกรรมตั้งตี้ตีป้อมรับฮีโร่ถาวรแบบฟรีตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม จนถึงวันที่ 3 มกราคมปีหน้า ซึ่งฮีโร่ที่รับฟรีก็จะมีโจ๊กเกอร์บาวดัมแบทแมนซูเปอร์แมนวันเดอร์วูแมนแล้วก็เดอะแฟลชซึ่งเหล่านี้เป็น DC หมดยกเว้นน้องบาวดัมสาเหตุที่บาวดัมเนี่ยมาแจกฟรีเพราะว่าในเร็วๆนี้กำลังจะมีกิจกรรม login เพื่อรับ skin ฟรีคริสต์มาส Xmas ของบาวดัมนั่นเองนะครับโดยฉะนั้นใครยังไม่มีน้องเนี่ยก็รับกันได้นะฮะจากภาพถัดไปจะเป็นการทำภารกิจเพื่อสะสมแต้มเหรียญมุมขวาบนนั่นเองนะครับ สมาชิกเนี่ยจะต้อง2คนขึ้นไปในทีมนะฮะถึงจะทำได้ อย่างแรกเราต้องดูมุมขวาบนก่อนนะฮะมันจะเขียนเลยว่าภารกิจประจำวันมันก็จะมีตั้งแต่ login รายวัน รับไปเลย6เหรียญแล้วก็มีเล่นโหมด 5v5 สังหารศัตรูช่วยสังหาร หรือว่า login ครบทั้งทีมเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญเหล่านี้ไปด้วยนะครับแต่ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะหลายคนเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมากจากคลิปที่แล้วว่าพี่ปักครับวิธีการสร้างทีมหรือว่าการรับโค้ดเนี่ยเขาทำกันยังไง เราดูจากมุมล่างซ้ายนะฮะมันจะเขียนได้อย่างชัดเจนเลยว่าสร้างทีมหรือเข้าร่วมทีม ถ้าต้องการออกจากทีมเนี่ยจะต้องออกภายใน 72 ชั่วโมง หรือว่าน่าจะประมาณ 3 วันนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะออกจากทีมไม่ได้แล้วนะครับแต่จากที่มันชี้เนี่ยมันก็จะชี้คำว่าสร้างทีมแล้วก็ใส่โค้ดทีมก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะสร้างทีมใส่โค้ดทีมเนี่ยพี่ปั๊กขอเสนอภาพนี้ก่อนนะฮะของรางวัลที่เราจะใช้แลกเนี่ยเราจะต้องดูด้วย ถ้าเรามีทั้งหมด 50 เหรียญเนี่ยหรือว่า 50 เหรียญทองในตัวเนี้ยเราจะใช้แลกตัว rune ฟรีถ้ามี 100 ทองเราก็จะได้รับตัวดอกไม้หรือว่าเพิ่มค่ามิตรภาพให้เพื่อนกันนั่นเองนะครับแต่ถ้ามี 150 เหรียญเนี่ยเราจะได้ตัวชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin ของกากเกนะทุกคน 200 เนี่ยจะเป็นชิ้นส่วน skin แต่เมื่อครบ 240 เหรียญทองเมื่อไหร่เราจะได้รับฮีโร่ฟรีโดยการเลือกรับ 1 ตัวจาก 6 ตัวนั่นเองนะครับ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมฮะว่าพี่ปั๊กครับแล้วเขาจะทำยังไงนั่นเหรอพี่ปั๊กขอย้อนกลับไปภาพนี้หน่อยนะฮะเราซูมไปที่ตรงกลางนะฮะมันจะเขียนคำว่าประกาศรับสมาชิกให้เรากดที่รูปบวกตรงนี้เลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยทั้งโทรศัพท์แล้วก็ทั้งโปรแกรมเสิร์ฟเนี่ยมันอาจจะเป็นหน้าเด้งแบบนี้ฮะเรากดตรงกลางนี้นะฮะดูเมาส์เป็นหลักนะไม่ต้องสนใจกลับหัวกลับหางนะฮะปรากฏไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาว่า Garena V หรือว่า GM เนี่ยเขาจะทำการสุ่มให้นะว่าเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในทีมไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีรายชื่อของทีมอยู่ ให้เวลาผ่านไปสักแป๊บเนี่ยเวลาเราสุ่มทีมหรือว่า GM สุ่มทีมให้เราได้เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างเป็นรูปบวกมานั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะในคลิปนี้คือจากโทรศัพท์ของพี่ปังนั่นเองนะฮะพี่ปักได้ทำการกดตรงกลางไปเรียบร้อยแล้วมุมขวาล่างใส่โค้ดเนี่ยพอกดไปเราก็ไม่สามารถใส่โค้ดอะไรได้ทีใช่ไหมฮะเพราะอะไรเพราะเราจะต้องกดสร้างทีมของเราก่อน การสร้างทีมนี้คือทีมของพี่ปักนะฮะพี่ปักก็ได้ทำการเขียน ซึ่งมันบั๊กตรงไหนมันบั๊กตรงที่ เวลาเราเข้าไปนั่งกิจกรรมแม้กระทั่งโทรศัพท์มันก็กลับหัวกลับหางแบบนี้ หรือว่าใส่อะไรแบบให้เรียบร้อยนะทุกคนแม้ว่าจะเป็นการตั้งรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันต่างกันตรงไหนมันต่างที่ภาพพื้นหลังนะทุกคนถ้าสังเกตดีๆที่มุมหลังซ้ายหลังขวาเนี่ยมันจะต่างกัน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นลายน้ำต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเลือกสีธาตุน้ำเนี่ยก็ได้เป็นสีแดงฮะ <laughs> พี่พักเลยกดยืนยันไปสร้างแล้วก็กดยืนยันอีกหนึ่งทีนะฮะทุกคน นี่เราจะเห็นนะปรากฏยืนยันแล้วมันจะขึ้นว่าพี่ปักมีคนตั้งชื่อนี้แล้ว พี่ปักเลยทำการสร้างชื่อใหม่กลายเป็น DOGPUG เป็นด็อกปักนั่นเองนะฮะแล้วพี่ปักก็ได้ทำการกดยืนยันไปและสร้างทีมสำเร็จพอเราสร้างทีมสำเร็จเนี่ยเราจะเห็นนะฮะมุมล่างเนี่ยเป็นรูปบวกบวกบวกซึ่งหลายคนถามว่าโค้ดเนี่ยเอามาจากไหนเหรอโค้ดเนี่ยเราจะต้องได้มาจากของตัวเราเองนะฮะที่มอบให้เพื่อนเพื่อเชิญเพื่อนเข้าทีมนี่ก็จะเป็นโค้ดของพี่ปักนะฮะนี่ซึ่งแต่ละช่องรูปบวกที่เรากดไปเนี่ยโค้ดเหมือนกันหมดเลยนะครับหลายคนเนี่ยคงสงสัยว่าถ้าพี่ปักครับผมบั๊กแล้วมันกดตรงนี้ช่องพวกนี้มันไม่ขึ้นโค้ดล่ะครับทำยังไงเราเห็นมุมล่างซ้ายตัวแดงๆไหมฮะนี่คือโค้ดของพี่ปัก ROV 6S3 นะฮะทุกคนก็ตามนี้นะฮะสามารถ add กันมาได้เดี๋ยวพี่ปักรับเข้าทีมนะครับซึ่งมุมขวาบนเนี่ยก็จะไปต้องไปทำภารกิจ login อะไรพวกนี้แหละแล้วที่มุมล่างซ้ายเราจะเห็นนะฮะว่ามันมีคล้ายๆลูกศรพอกดไปเนี่ยมันจะขึ้นนะฮะว่าหน้านี้เนี่ยเมื่อเพื่อนขอมาจากโค้ดเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถเชิญเข้าทีมได้แต่พี่ปักแนะนำให้เชิญเฉพาะคนที่มีสัญลักษณ์เท่านั้นนะฮะมันจะมีสัญลักษณ์พิเศษอยู่ ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนรวดเร็วและคะแนนเพิ่มเติม แล้วก็พูดง่ายๆนะฮะเราได้ฮีโร่ฟรีเนี่ยเร็วกว่าคนอื่นเขานั่นเอง แล้วมุมขวาล่างเนี่ยเราก็สามารถกดออกจากทีมได้ด้วยนะครับ แต่การกดออกจากทีมเนี่ยต้องระบุด้วยนะฮะว่ามันมีเวลาจำกัดนั่นเอง รีบๆทำเด้อ ซึ่งถ้าใครฟังแล้วมันดูมั่วนี่พี่ปักก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะพี่ปักพยายามหาวิธีให้ทุกคนเข้าใจด้วยกันแบบว่าง่ายๆเลยนะคะแต่เนื่องจากโปรแกรมเกมหรือว่าเอาง่ายๆนะคะ RoV เนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนหลังจากมันอัปเดตเนี่ยมันมั่วตัวกวนเลนดงไปเยอะมากเลย และพี่ปักต้องขอบอกเลยนะฮะว่าใครที่มีโค้ดเนี่ยก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะเดี๋ยวพี่ปักจะเอารหัสของพี่ปักเนี่ยไป add ไว้ด้วย แล้วพี่ปักจะทิ้งโค้ดของตัวเองไว้ได้ล่างคลิปนะฮะไม่นั้นก็ดูในคลิปแล้วก็ add กันมานะครับเดี๋ยวพี่ปักจะกดรับกันนะครับโอเคไหมครับ วันนี้เนี่ยไม่มีเพียงแค่นี้นะฮะจากภาพถัดไปเราจะเห็นนะฮะว่าน้องบางคนเนี่ยส่งภาพมาให้พี่เขาบอกว่าพี่ปักครับทำไมผมและเพื่อนผมเนี่ยถูกแบนแบบนี้ ซึ่งมันแบนตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 12 2023 โอ้ไม่ใช่ <laughs> ตั้งแต่ 2023 มันแบนไปจนถึงปี 2023 ทั้งๆที่ตอนนี้ปี 2021 ปีหน้า 2022 หรือว่าพูดง่ายๆนะครับมันแบนเป็นเวลา 2 ปีด้วยกัน ซึ่งแบนเนี่ยมันเกิดจากอะไรเราก็อย่าลืมนะฮะถ้ามันขึ้นหน้าจอแบบนี้เนี่ยไปแจ้ง GM แบบโดยด่วนห้ามข้ามปีเด็ดขาดไม่นั้นเนี่ยเราจะโดนแบนแบบถาวรแบบนี้นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ฮีโร่ฟรีหรือว่าชอบใจการอธิบายยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะฮะอย่าลืมนะฮะทิ้งโค้ดของตัวเองเอาไว้เดี๋ยวเราไปช่วยกันแชร์เราไปช่วยกันทำกิจกรรมเด้อกิจกรรมนี้เนี่ยมีเวลาจำกัดนะฮะรีบทำด่วนเลยแล้วช่วยคอมเมนต์กันมาเยอะๆพี่ปักจะเอาคอมเมนต์ของน้องๆนี่แหละไปส่งให้ GM นะฮะเพื่อให้มันแก้ไขกิจกรรมเพราะบางครั้งเนี่ยมันบั๊กบางคนยังกดแชร์โค้ดแล้วก็กดเข้าไม่ได้ใครเป็นบั๊กเหล่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ